เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับรีวิวให้ดูว่าคุณภาพมันเป็นยังไงนะครับผมนี่ครับ สำหรับลูกค้าล้างรถเสร็จนะครับจะมีคราบน้ำแบบนี้ครับไม่ต้องเช็ดแห้งไม่ต้องเช็ดแห้งแล้วก็2เลยครับตัวน้ำยาทำออกมาคุณภาพสูงนะครับผมนี่ครับสำหรับลูกค้านะครับวิ่งรถไปเจอพวกคราบยางมะตอยนะครับนี่คือยางมะตอยครับนี่คือก้อนยางมะตอยเลยตามท้องถนนเลยที่เราไปเจอมาแล้วเราไปจ้างเขาขัดครั้งละ400 500ยางมะตอยนะครับ ยางมะตอยลูกค้าจะรู้เลยเวลาเราล้างรถนี่มันไม่ออกเห็นไหมครับ นี่ครับมันจะไม่ออกนะครับผมแต่เรามีตัวนี้ครับ ครับผมเป็นตัวเซรามิกนะครับผมเป็นตัวเซรามิกนะครับ coating คุณภาพสูงเลยเหมาะสำหรับรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็รถเก่าๆที่ใช้มาสัก 7-8 ปีนะครับใช้ได้เลยเปิดออกมาจะเป็นสีฟ้าครับครับผมดูยางมะตอยตรงนี้ครับครับผมนี่ครับ แตะน้ำยานะครับดูยางมะตอยนะครับนะครับผมไม่ต้องไปหาน้ำยาขัดยางมะตอยนะครับไม่ต้องไปจ้างเขาขัดครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือยางมะตอยครับนี่คือออกแล้วครับครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว clear coat clear coat คืออะไรครับขัดพร้อมเคลือบนะครับนี่ครับ ไม่ต้องเช็ดแห้งเลยนะครับไม่ต้องเช็ดแห้งเลยนะครับไม่ต้องเช็ดแห้งนะครับนี่ครับง่ายๆครับใช้งานง่ายสุดๆเลยนะครับแตะน้ำยาแล้วก็ลูบครับ ครับผมลูบนะครับ ครับง่ายๆครับครับผม ลงเที่ยวหนึ่งนะครับอยู่ได้3เดือนนะครับ3เดือนลงครั้งเลยนะครับผมพวกคราบขี้นกคราบยางไม้ยางมะตอยนะครับที่ติดอยู่บนสีรถนะครับตัวน้ำยามันจะเคลียร์ออกให้เห็นไหมครับคราบดำปี๋เลยนะครับนี่แตะน้ำยาครับกระจกก็ลงนะครับพวกกระจกโคมไฟหน้าอย่างเงี้ยลงได้หมดเลยนะครับพวกบิ๊กไบค์สามารถใช้ได้นะครับบิ๊กไบค์ใช้ได้เลยนะครับจะให้ความเงาสูงครับนี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับผมจะไม่กั้นนะครับจะไม่กั้นฝั่งนะครับจะไม่กั้นฝั่งครับลงเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับ ผ้าครับนี่ครับเราแถมผ้าอย่างดีเลยไม่ได้ผ้าธรรมดาแน่นอนครับเช็ดเลยนะครับ นี่ครับเช็ดเลยเห็นไหมครับผมโอ้เงาใสขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับง่ายๆครับนี่ครับ ง่ายๆรถเก่าๆที่จอดตากแดดมานานๆสัก 4-5 ปีนะครับที่สีมันซีดๆนะครับลูกค้าเอาไปใช้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยครับเราการันตีให้ครับไม่เงาไม่ใสนะครับผม เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับนี่ครับคุณภาพสูงนะครับเห็นไหมครับเงาใสขึ้นมานะครับนี่ครับ เหมือนแก้วใบหนึ่งเลยนะครับเหมือนแก้วใบหนึ่งเลยครับนี่ครับแล้วลื่นนะครับลื่นมากนะครับลื่นนะครับตัวน้ำยานะครับมันจะสร้างชั้นครับผม สร้างชั้น layer ขึ้นมาครับเพื่อปกป้องสีรถนะครับปกป้องสีรถอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับเวลาลูกค้าวิ่งรถนอกบ้านนะครับไปเจอเม็ดกวาดเม็ดทรายนะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับมันจะป้องกันครับนี่ครับมันจะป้องกันนะครับง่ายๆเลยเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับเล็บน้องหมาน้องแมวเล็บไก่ที่อยู่ต่างจังหวัดลูกค้าเคลือบไว้อย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นรอยนะครับใช้เชิงผ้าลูบออกนะครับใช้เชิงผ้าลูบออก นี่ครับเห็นไหมครับไม่เป็นรอยนะครับผมไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลย ป้องกันแสง UV ครับแสง UV protection ป้องกันอะไรครับพวกแสงแดดนะครับแสงแดดเวลารถลูกค้าจอดตากแดดมานานๆนะครับสังเกตรถเก่าๆนะครับเวลาจอดตากแดดนานๆสีมันจะซีด แต่ตัวนี้มันป้องกันโดยตรงครับสีไม่ซีด ครับ โดนแดดโดนความร้อนนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ แตะน้ำยาตัวเดิมครับครับผมตัวเซรามิกเลยนะครับเนี่ยรูปครับรูปเช็ดครับ ครับ นี่ครับกระจกเหมือนกันนะลงไปเลยนะครับกระจกครับผม นี่ครับ เช็ดออกครับ นี่ครับเห็นไหมครับเงาใสเหมือนเดิม เห็นไหมครับเงาใสเหมือนเดิมครับกลับมาเหมือนรถใหม่เหมือนเดิมนะครับสีใสเหมือนเดิมครับผม ครับผมและสำคัญกว่านั้นครับ ตัวน้ำยานะครับเน้นตัวนี้เลยครับเห็นไหมครับ ครับผม ป้องกันอะไรครับพวกคราบขี้นกคราบน้ำนะครับเรามาดูส่วนฝั่งที่ผมเคลือบกับฝั่งไม่ได้เคลือบเวลาโดนน้ำจะเป็นยังไง นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเป็นก้อนกลมครับถีบน้ำขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับจะเป็นก้อนกลมแบบนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับจะเป็นก้อนกลมเลย เห็นไหมครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับดูเลยนะครับที่ไม่โดนน้ำยาครับจะเป็นม่านน้ำ เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นม่านน้ำเลยจะเป็นม่านน้ำเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพวกนี้จะเป็นม่านน้ำแล้วมาส่วนดูส่วนฝั่งน้ำยาครับเห็นไหมครับจะเป็นก้อนกลม เห็นไหมครับนี่ครับจะเป็นก้อนกลมแบบนี้เลยนะครับเป็นก้อนกลมแบบนี้เลย แล้วต้องบอกลูกค้าอย่างหนึ่งนะครับ เวลาลูกค้าเอาไปใช้นะครับพวกขี้นกยางไม้ที่มันหล่นใส่เนี่ยมันจะไม่เกาะไม่ซึมยิ่งลูกค้าอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับ ไม่มีลานจอดนะครับเวลาขี้นกมันหล่นใส่แล้วมันเป็นคราบนะครับมันเป็นกรดนะครับผมมาดูฝั่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าน้ำยามันดีขนาดไหนนะครับดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ครับที่ไม่ได้โดนน้ำยานะครับผม คราวนี้ครับผมจะแตะน้ำยาลงตรงนี้นะครับ แตะน้ำยาลงตรงนี้นะครับ นะครับผมนี่ครับดูครับผม ครับแตะลงตรงนี้ครับมันจะเงา ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงเลยครับไม่ต้องลง 2-3 ครั้งแล้วเงานะครั้งแรกลงปุ๊บนี่เงาเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะครับนี่ครับ เฉพาะส่วนนี้นะครับที่โดนน้ำยานะครับนี่ครับผมเห็นไหมครับเงาวาวขึ้นมาแล้วครับนะครับนี่ครับกลับหน้าผ้าครับเช็ดให้สะอาดแค่นั้นเองนะครับนี่ครับรถเก่าๆที่เวลาไปเคลือบเนี่ยลูกค้าจะชอบเลยเพราะมันกลับมาเงามาใสเหมือนรถใหม่เหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับแล้วมาดูน้ำนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับเป็นไงครับผมนี่ครับเป็นไงครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ครับ มันจะเป็นก้อนกลมอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมเคลือบตรงไหนก็คือตรงไหนที่มันโดนน้ำก็คือมันจะกันน้ำให้เลยนี่ครับ 100% นะครับนี่ครับ 100% เลย ครับนี่ดูครับดูฝั่งไม่ได้เคลือบครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับฝั่งที่เคลือบจะเป็นถีบน้ำออกหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยฝั่งที่เคลือบจะถีบน้ำออกหมดครับจะเป็นก้อนกลมนี่ครับ ครับคุณภาพแน่นอนครับ นี่ครับผม นี่ครับ คุณภาพแน่นอนนะครับจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับครับผมเป็นแบรนด์ของพอร์ตนะครับลงได้หมดนะครับ ครับซุปเปอร์คาร์ก็ลงได้นะครับพวกบิ๊กไบค์นะครับคันละล้าน2ล้านลงได้หมดเลยนะครับแล้วเพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับจากราคาเต็มนะครับ2,590จัดโปรโมชั่นครับขายหน้าร้านขาย 1,590 และขายในเพจนะครับช่วงโปรโมชั่นครับขายเพียง450 บาทเก็บเงินหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางแถมฟองน้ำฟองน้ำต้องเป็นก้อนสีแดงนะครับแล้วก็นี่ครับผ้านะครับผมผ้าตัวนี้นะครับเป็นผ้า HD นะครับคุณภาพสูงเวลาลูกค้าเอาไปใช้ไม่เป็นรอยขนแมวนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางลูกค้าคนไหนสนใจดูคลิปแล้วอยากลองไปใช้พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านส่งได้ทั่วประเทศเลยครับผมวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณครับที่สละเวลารับชมครับขอบพระคุณครับ